สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับอยู่กับ บีมเองนะครับ วันนี้บีมเองก็จะมา ตอบคำถามต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลย นะครับ ว่า ถ้าเกิด น้ำไม่ไหลนะครับ การประปานครหลวง น้ำไม่ไหลทำยังไงนะครับ เนื่องจากบีม เองก็เล่าในคลิปที่แล้วไปแล้วเนาะก็วันนี้ก็มาลงให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ในคลิปที่2อีกนะครับเจอกันอีกคลิปที่2นะครับ EP ที่2เลย EP ที่1กำลังลงนะครับอ่ะ โอเค นะครับอันดับแรกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ ถ้าเกิด คือเราต้องติดต่ออะไรนะมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะสำหรับใครที่ นะไฟมันบังเดี๋ยวมันน่ากลัวเกิน นะครับนะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะงงกับบีมเองว่าทำไมต้องถ่ายคลิปมาแบบนี้นะครับ อาจจะมืดๆหน่อย นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ ใครที่ไม่สามารถใช้งานน้ำได้นะเกิดจากคล้ายๆน้ำเหตุการณ์เนี่ยคล้ายๆน้ำไม่ไหลนะครับ การประปานครหลวง นะครับ ก็คือมีวิธีแก้ยังไง นะครับ ใครบ้านใครที่น้ำประปานครหลวง การประปานครหลวงน้ำไม่ไหลนะ ก็คือ เราเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าน้ำ นะครับ ไม่ได้จ่ายค่าน้ำก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถใช้ ถ้าเราไม่ได้จ่ายค่าน้ำหรือจ่ายค่าน้ำไปแล้ว บางคนอาจจะจ่ายค่าน้ำ ไปแล้วนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้จ่ายค่าน้ำแต่น้ำเนี่ยมันหยุดไหลตั้งแต่3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าเขาจะเปิดตั้งแต่ตี 5ถึง10 โมง นะครับ วันที่ 20 กรกฎาคมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะคิดเข้าใจเหมือนบีมเองนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นะครับว่าแต่ทีนี้ มันก็ต้องการเปิดอย่างไรนะคือมันก็ต้องใช้น้ำจริงนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ น้ำจะเปิดไหมนะครับ ก็คือถ้าน้ำไม่เปิดทำยังไงคล้ายๆเหตุการณ์นี้บางคนเจอปัญหาว่าน้ำไม่ไหล นะครับ แนะนำว่าบีมเองก็ไปหาเบอร์โทรมาแล้วนะ1125 หรือว่าติดต่อไปที่เว็บการประปานครหลวงนะกดตรงลิงก์เลยนะครับ เดี๋ยวบีมจะเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วคุณก็กดเข้าไปเลยนะเดี๋ยวบีมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครขี้เกียจกดก็สามารถกดเข้าไปติดต่อเขาเลยนะครับ หรือว่าติดต่อผ่านทาง Facebook นะเป็นบอลเว็บอะไรก็ไม่รู้นะการประปานครหลวงก็จะเป็นก็คือโทรไป1225นะครับ112 1125นะครับ แล้วก็โทรไปที่การประปานครหลวงเลยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเค นะครับ ถ้าใคร เห็นคลิปนี้ก็มาแชร์ข้อมูลเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่บ้านใครน้ำไม่ไหลก็เป็นเหมือนบีมเองเลยนะครับถ้าน้ำไหลก็ดีใจแล้วนะถ้าใครน้ำไม่ไหลแล้วทีนี้5 ถึง 10 ตี 5ถึง 10 โมงน้ำไม่ไหลก็สามารถโทรไปที่ 1125 ได้นะครับหรือว่าติดต่อไปที่เว็บของการประปานครหลวงถ้าใครขี้เกียจกดบีมจะวางลิงก์ให้นะครับ โอเคแล้วก็มาแจ้งข้อมูลไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่องบีมดิสนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรก็มาอัปเดต พี่ๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ